พุทธนะครับขออนุญาตนำเรียนวัตถุประสงค์นะครับ เรียนท่านประธานนะครับพันสถานีตำรวจภูธรมาบตาพุดนะครับ ในนามผู้ดำเนินโครงการนะครับตำบลยั่งยืนนะครับทั้งของสถานีตำรวจภูธรมาบตาพุดและสถานีตำรวจภูธรห้วยโป่งนะครับ ยาเสพติดเป็นภัยร้ายแรงที่บั่นทอนความมั่นคงของ ในการที่จะประกอบอาชีพที่มั่นคง ย่อมมีความเสี่ยงสูงที่จะกลับไปใช้ยาเสพติด เทคนิคนิคมอุตสาหกรรมระยองในการฝึกอบรมจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระบวนการบำบัดสู่กระบวนการฟื้นฟูและสมัครใจเข้าอบรม
ข้าราชการตำรวจ ทั้งสถานีตำรวจภูธรห้วยโป่ง แล้วก็สถานีตำรวจภูธรมาบตาพุด ซึ่งได้ร่วมร่วมกันนะครับกับทาง วิทยาลัย เทคนิคนิคมอุตสาหกรรมระยองนะครับอย่างยิ่งนะครับที่ได้มา เป็นประธานป่าเปิดโครงการอบรมเนี่ยนะครับยังทำลายครอบครัวสังคมนะครับคือการมีงานทำที่สุจริตและยั่งยืนนะครับการฝึกทักษะในครั้งนี้ เหล่านี้ซึ่งจะจัดการอบรมในวันนี้นะครับ ซึ่งจากการสอบถามท่านผู้อำนวยการวันนี้สี่ขอบคุณวิทยาลัยเทคนิคนิคมอุตสาหกรรมระยองนะครับที่ได้จัดทำโครงการดีๆเช่นนี้ขึ้นนะครับรวมทั้งคณะครูวิทยากรแล้วก็ผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับที่ร่วมกันจัด จุดไฟแห่งความหวังให้กับชีวิตอีกหลายชีวิตนะครับขอ
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะป้ายใหม่มาแล้ว ค่ะแขกผู้มีเกียรติด้านบน
เรามาดูว่า เอาเบื้องต้นวันนี้จะเป็นเบื้องต้นนะครับเป็นเบื้องต้นสบายๆนะครับเบื้องต้นสบายๆให้ท่านได้ดู ตั้งแอร์เนี่ยจะต้องรู้อะไรบ้างเอาเบื้องต้นก่อนในคอร์สต่อไปอาจจะยากขึ้นกว่านี้ว่าเชิงลึกข้างในเป็นยังไงนะครับทางด้านขวามือของผมนะครับ บ้านพักอาศัยจะต้องมี main breaker คัทเอาท์บ้านเราเรียกคัทเอาท์วิธีการจะเข้าไปดูแลแบบความแบบปลอดภัยเนี่ยจะต้องทำยังไงมี
ค่ะณัฐวดี ทิพย์มณีค่ะ ครูแผนกช่างเชื่อมโลหะค่ะ
เชื่อมนะครับท่านเชื่อมได้นะครับ
ครับผมชุมพรวัฒนีไทยนะครับ ครูแผนกวิชาช่างยนต์นะครับวันนี้ก็จะเจอกันในเรื่องของงานจักรยานยนต์นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปว่ารายละเอียดกันในสถานีนะครับผมครับ
ที่ยากขึ้นไปอีกนะครับเดี๋ยวเอาไว้ในคอร์สต่อไปครับเชิญครับ
ครับผมธาดาหมาดำเป็นครูแผนกวิชาช่างยนต์ครับ
มีความรู้ความชำนาญในเรื่องของจักรยานไฟฟ้า รถ ประมวลผล ประมวลผลงาน ไม่ใช่ประเมินงาน
เราใช้ประสบการณ์วิเคราะห์แต่พอใช้เครื่องมือเครื่องสแกนใช้คอมพิวเตอร์ในการตรวจสอบ เป็นคนละอย่างเลย ไม่เหมือนกัน อันนี้เขาเรียกว่าปลั๊ก ปลั๊กตรวจสอบเนาะขั้ว ดี แอล ซี หรือว่าขั้วตรวจสอบนะครับตัวนี้สัญญาณมอไซค์เนี่ยบอกไว้ก่อนเลยตัวนี้จะเป็นสัญญาณ K-line ว่ามันเสียมันพังอะไรไหม เราก็ใช้เครื่องนี้ในการตรวจเช็ค นะครับตรวจเช็ควิเคราะห์เราไม่ต้อง
ต่อไปขั้นตอนที่สอง มันจะมีล้อม คือเอาไว้ทำอะไรนะ
ไว้กรองอากาศ
กรอง
กรองฝุ่นกรองฝุ่นกรองอากาศอะไรเงี้ยก็ดูดเข้าไปนะ
อ่าฝุ่น อ่าเราสามารถล้างเองได้เนาะ
ถ้าเรารู้ทุกอย่างมันจะมาหาทำไมอ่ะ
อ่าโอเคไม่รู้ไม่ผิดเนาะ
ใช่
ไม่ค่อยมีฝุ่นวิธีการฉีดก็คือฉีด
แต่บางบ้าน
กาว ปลั๊กตัวนี้จะดีมากถ้าเราไปต่อไปปลั๊กตัวผู้ก็เหมือนกันเขาจะบังคับแล้วเส้นที่มีไฟ N คือ neutral เส้นที่ไม่มีไฟ ground คือจุดที่เราจะต่อเพิ่มเข้าไปเพื่อลงดินถ้ามันช็อต
กาวลงดิน
นะครับ กาวลงดิน
ต้น
เพราะฉะนั้น neutral เส้นไม่มีไฟทุกวันเขาจะทำรูไม่เท่ากันถ้าถ้าเป็นปลั๊กรุ่นใหม่มันจะได้เส้นที่มีไฟ neutral เส้นที่ไม่มีไฟ จำนะไฟกระแสระดับเราจะบอกว่า
อันนี้ก็จะเชื่อมง่ายเชื่อมเหล็กบาง ลวดลวดเชื่อมนะครับ แต่มันก็อุปสรรคก็คือ เชื่อมแล้วนะครับมันติด ยากนะครับ
ออกไปประกอบอาชีพครับ ออกไปทำอะไร